ฟ้าอีกแล้วครับ กระแสมาวันนี้ ดูชมความงดงามความอลังการของวัดใหม่แห่งนี้นะครับ ที่สร้างยิ่งสร้างยิ่งสวยครับ สร้างเสร็จไม่ไหลเหมือน ไอเมนหนาวแน่ครับหนาวแน่ ไอเมนพยายามจะเคลมวัดนี้ตลอด ครับว่า ไป ก๊อปปี้หรือลอกเลียนแบบเขามาจริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นการออกแบบของวัดแห่งนี้โดยตรงครับวัดแห่งนี้โดยตรง จะสวยงาม ขนาดไหนเรามาดูกันครับนี่คือวัด ภูม่านฟ้านั่นเอง สวยๆแบบนี้ครับวัดภูม่านฟ้า ครับสวยงามมากครับวัดภูม่านฟ้า ครับดูความงดงามของวัดแห่งนี้ครับ ภูม่านฟ้าบุรีรัมย์ ต้องโหลดละ ใส่มัน ครับ ความสวยงามของวัดแห่งนี้นะครับ ภูม่านฟ้า นี่คนก็มาเที่ยวเยอะนะครับนี่ นี่ระฆังสวรรค์นะครับ ครับเที่ยวชมวัดแห่งนี้กัน วัดภูม่านฟ้า ระฆังยักษ์ครับระฆังสวรรค์ครับ ความงดงามของวัดภูม่านฟ้าครับ ความงดงามของวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ครับ ครับอันนี้สิงห์ครับ ใช่ สร้างแบบนี้เลยครับสวยงามมากครับ ครับดูความงดงามความยิ่งใหญ่ของวัดแห่งนี้นะครับ วัดภูม่านฟ้านะครับ สวยงามมากครับสถาปัตยกรรม ที่สร้างแบบนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่นะครับวัดภูม่านฟ้า มีหลายคนอยากมาสัมผัสดูสักครั้งหนึ่ง ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนสวยจริงๆครับวัดแห่งนี้ครับ วัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม วัดแห่งนี้ โอ้โหครับพี่น้องครับ เป็นยังไงครับวัดแห่งนี้ วัดภูม่านฟ้าครับ สวยจริงๆครับวัดแห่งนี้ครับ พาไปดูด้านในครับว่าเป็นไง อันนี้คล้ายๆระเบียงคดนะครับ ตรงนี้ เป็นซุ้มรอบพระปรางตรงนี้นะ คล้ายๆระเบียงคดแต่จะเว้นช่วงครับจะเว้นช่วงอยู่ เป็นช่วงๆครับเป็นช่วงๆ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับ ระเบียงคดเย็นๆแบบนี้นะครับ เป็นบางช่วงนะครับเนาะ เราเข้าอุโมงค์ตรงนี้ดูครับมันเป็นยังไง เห็นเป็นแบบนี้ครับ โอ้โหครับความสวยงาม ลอดซุ้มแบบนี้ไปนะครับ ซุ้มนี้ก็เป็นนารายณ์ครับนารายณ์ คล้ายๆทับหลังนะครับเนาะ ซุ้มแบบนี้คล้ายๆทับหลังครับ ซุ้มแต่ละซุ้ม ตัวพุทธประวัติครับ มีลายเสา เสาซุ้มนะครับเสาซุ้มแต่ละเสา เราซุ้มนี่ไปเข้าไปแบบนี้ อ๋อด้านใน ครับ นกก็มาจับจองอยู่กันเยอะเนาะ คุณนกทั้งหลาย สร้างยังไม่เสร็จนะครับสร้างยังไม่เสร็จ คาดว่าถ้าสร้างเสร็จนะครับเนาะ อ๋อไอเหม็นมีอายครับ ไอเหม็นร้อง ร้องว้าวแน่ ครับ สร้างครับสร้างไม่เสร็จนะครับ ไปร้องเรียนทาง องค์การยูเนสโกว่าไทยไปลอกเลียนแบบนครวัดนครธม คนละเรื่องเลยครับคนละเรื่องเลย สถาปัตยกรรมของไทยเรา เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราเลยครับแบบนี้ ไม่ได้ ลอกเลียนแบบของใครมาทั้งนั้นครับ ผมคิดคนไทยเราใช้สมองไทยเราเองครับทางวัดแห่งนี้ คงความงดงามแบบนี้ครับ ความงดงามของวัดภูม่านฟ้า โอ้ความงดงาม วัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ สวยงามไหมครับ นี่ครับเราจะลอดเข้าเป็นซุ้มๆแบบนี้ครับ เป็นรูปแบบคล้ายๆระเบียงคดของ พี่ไม้นะครับเนาะแต่ว่าอันนี้จะมีช่องว่าง ระหว่าง ระเบียงตรงนี้นะครับจะเป็นช่องว่าง และพระปรางนี่พระปรางแรกจะต่ำหน่อยครับต่ำหน่อย ลดหลั่นกันไปครับเดี๋ยวไปดูพระปรางต่อไปนะครับ ลอดซุ้มนี้เข้าไปอีกครับ เป็นซุ้มๆเนี่ยกันหลายรอบ พระปรางครับที่เข้ามาตรงนี้พระปรางสามยอดตรงนี้ จะซูมตรงนี้นะครับ นี่ครับ คาดว่าจะสร้างสองชั่วอายุคนนะครับ หลวงพ่อว่านะครับ ต้องมีคนสืบต่อเจตนารมณ์ของหลวงพ่อนะครับ ไปอีกชั่วอายุคนนะครับ อายุของหลวงพ่อคงสร้างไม่เสร็จนะครับ วัดแห่งนี้ครับ หลวงพ่อท่านพ่อแดงท่านว่าต้องสองช่วงอายุคนนะครับสร้าง อายุคนก็ประมาณหนึ่งร้อยปีเนาะโดยเฉลี่ย ก็สองร้อยปีครับจะสร้างให้แล้วเสร็จวัดนี้ วัดภูผามาภูม่านฟ้าครับภูม่านฟ้า ความงดงามความยิ่งใหญ่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ คุณนกก็เยอะเนาะ ครับยิ่งมองมาลึกยิ่งสวยครับ โอ้ ด้านหลังนี่จะมีสามสามพระปรางครับอยู่พระปรางหน้าอีกพระปรางรวมเป็นสี่ เรามองไกลๆคิดว่าเป็นมีแค่สามปางเนาะ ครับ มีสี่ปางครับนี่สามเรียงกันสามครับ ตรงนี้ปางส่วนหน้านี่อีกปางหนึ่งครับ เป็นสี่พระปางครับสี่ปาง ความงดงามของ ตรงนี้นะครับดูครับ นี่คุณนกไปแล้วหลอดซุ้มนี้ไปต่อกันครับ ซุ้มไป ซุ้มนี่มาครั้งก่อนๆยังสร้างไม่ทางโน้นยังไม่ได้สร้างเนาะตอนนี้เริ่ม ก่อสร้างซุ้มไปด้านหลังครับ อีกแนวหนึ่งแล้วครับ ครับทางโน้นช่างก็จะไม่ให้เข้านะครับเนาะ จะไปรบกวนพวกช่างเขาครับเราก็ต้องดูแต่นอก นี่ครับสามพระปรางใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ โอ้โหครับ ความสวยงามของ พระปรางทั้งสามองค์นี่ครับ นี่แหละยิ่งสร้างยิ่งสวยจริงๆครับ เก่งสวยงามมากครับคนไทย โอ้โหสุดยอดครับ ยอด พระปราง สร้างจากหินทรายครับหินทราย นี่แหละเมืองศรีหนครครับศรีหนคร ครับ คลิปนี้พระปรางกันก่อนครับเนาะเดี๋ยวไปคลิป อี พี สองกันต่อนะครับความงดงามของ ปางสามยอดตรงนี้นะครับสามยอดตรงนี้ที่เรียงตามลำดับมา แล้วมีต้นต้นหน้าอีกพระปรางหนึ่งนะครับที่ แอดพัฒนาให้ดูนะครับตรงนี้นะครับความงดงามของ พระปรางสามยอดตรงนี้กันก่อนนะครับ